สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับครูใหม่สยาภาป้อมสิงห์วันนี้เราก็อยู่ในเนื้อหาสาระวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นั่นเองนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าครูใหม่จะเอาความรู้เรื่องอะไรมาฝากกันค่ะ
วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการหารนะคะ เรามาดูข้อหนึ่งกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งบอกว่ามีส้มหนึ่งร้อยแปดผล แบ่งออกเป็นกอง กองละสามผล จะได้กี่กอง เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นการหารนะคะ ถ้าโจทย์เขาไม่ได้บอกว่าแก้ปัญหาการหาร ให้นักเรียนสังเกต keyword คำว่าแบ่งค่ะ แบ่งกองละเท่าๆกันนะคะ แบ่งกองละสามผลแบ่งเท่ากัน นั่นก็คือการหารนั่นเองนะคะ ทีนี้มาวิเคราะห์โจทย์ปัญหาค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือมีส้มหนึ่งร้อยแปดผล แบ่งเป็นกองกองละสามผล สิ่งที่โจทย์ถามก็คือจะแบ่งได้กี่กองนะคะ เรามาวางแผนแก้ไขปัญหากันค่ะ เราก็จะวาดแผนภาพนั่นเองนะคะ สี่เหลี่ยมแท่งใหญ่นี้ก็จะเป็นส้มหนึ่งร้อยแปดผลนะคะนักเรียน แล้วก็ทำไมคะ ถ้าเราจะแบ่งเท่าๆกันนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าแบ่งเท่าไหร่ แต่รู้ว่าแบ่งกองละกี่ผลคะ แบ่งกองละสามผลนั่นเอง เราก็ต้องมาหาที่เหลือนะคะ การแก้ปัญหาก็คือเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าหนึ่งร้อยแปดหารสามเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เรามาแก้ปัญหากันเลยค่ะ ก็แสดงวิธีทำค่ะ มีส้มหนึ่งร้อยแปดผล แบ่งเป็นกอง กองละสามผล จะแบ่งได้หนึ่งร้อยแปดหารสามเท่ากับกองนะคะ ทีนี้เราก็ไปคิดข้างนอกค่ะ เดี๋ยวครูจะใช้ปากกาสีแดงแล้วเดี๋ยวคุณครูจะลบนะคะ อ่า นักเรียนดูนะคะ สามหารหนึ่งร้อยแปด สามหารหนึ่งไม่ได้ สามหารสิบ สามอะไรใกล้เคียงกับสิบ สาม สาม เก้า นะคะ เหลือเศษหนึ่งดึงแปดลงมา สาม หก สิบแปด เหลือเศษศูนย์ ได้กี่กองคะ ได้สามสิบหกกองนั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็มาตอบกันค่ะ ตอบจะแบ่งได้สามสิบหกกอง ทีนี้เราก็มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลกันนะคะ ตรวจสอบเราก็จะใช้ผลหารค่ะ ผลหารคูณตัวหาร เท่ากับตัวตั้ง ทีนี้เรามาดูค่ะ ผลหารก็คือได้สามสิบหกคูณ ตัวหารก็คือสามเท่ากับตัวตั้ง เรามาดูค่ะ หก สามสิบแปด ใส่แปดทด หนึ่ง สาม สาม เก้า ทดอีกหนึ่งเป็นสิบ อ่ะ นักเรียนสังเกตค่ะ หนึ่งร้อยแปด ตัวตั้งกับคำตอบทำไมคะ ตรงกันใช่ไหมคะ แสดงว่าเราคิดเลขเราหารถูกต้องนั่นเองนะคะ จบไปแล้วค่ะ หนึ่งข้อไม่ได้ยากเลยนะคะ วันนี้ครูใหม่ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเรื่องโจทย์ปัญหาการหารเช่นเดิมนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ